กราบสวัสดี คนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เหมือนเดิมเลยนะพี่นะ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะพี่นะ มา EP ตอนเย็นนี้นะครับ โปรโมชั่นเดือนวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ เย็นนี้นะครับ หมดแล้วมี 50 ชุดนะพี่นะ มี 50 ชุดนะครับ 3 ชุดส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้าใหม่โอนเลยนะพี่นะ สิงห์ก็ยังอยู่นะครับ นี่ 2,000 บาทหลวงพ่อจ้อยงาแกะนะพี่นะ สิงห์นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่ big size นะครับ เทียบกับกล้องนะพี่นะ นี่ 2,000 บาทนะครับ ยังอยู่นะครับ อ่ะ มาชุดที่1นะครับ พระกุนะครับ งบน้ำอ้อยเนื้อชินเงินองค์ใหญ่ๆกับขุนแผนเคลือบนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่1นะครับ จัดให้พอเหมาะพอควรเลยนะพี่นะ ต่อไปน่าจะดึกแล้วนะครับเนี่ยที่ลงต่อไปครับ ชุดที่2นะครับพระร่วงรางปืนนะครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ ชุดนี้ชุดที่2ไปกันต่อนะครับ ชุดที่3นะครับ ชุดพระสมเด็จนะพี่นะ ชุดที่3นะครับ ชุดพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่3ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่4นะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ จัมโบ้ใหญ่นะพี่นะ ชุดนี้นะครับ ชุดที่4ชุดต่อไปครับ มาชมชุดนี้กันเลย ชุดที่5นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่5นะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่5นะครับ พระกุนะครับ นี่นะครับ มาชมชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่6นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หน้าทอนะพี่นะ หลังตัวหนังสือนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่6นะพี่นะ ต่อไปครับ ชุดที่7นะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เจริญพรนะครับ ของรอบเช้าส่งหมดให้ทุกท่านแล้วนะพี่นะ ของรอบเช้าส่งให้หมดทุกคนแล้วนะครับ ไม่มีรวมนะครับ ลูกค้าใหม่โอนเลยนะพี่นะ เพราะว่า มันจะไปช้าหน่อยเพราะว่ามันติดวันหยุดยาวนะครับ วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดเหมือนกันนะครับ เสาร์อาทิตย์ไปรษณีย์บางที่ก็จ่ายบางที่ก็ไม่จ่ายนะครับ ชุดนี้ชุดที่7นะครับ ชุดหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไปนะครับ ชุดต่อไปชุดนี้ชุดที่8นะครับ นี่นะครับ ปิดตานะครับ ชุดนี้ชุดที่8นะครับ ชุดพระปิดตานะพี่นะ ชุดนี้นะครับ ชุดที่8 ต่อไปครับ ชุดที่9นะครับหลวงพ่อไปนะพี่นะนี่2องค์นะครับ ชุดนี้ชุดที่9นะครับนี่โปรดีๆวันที่10เดือน10นะครับมา รอบค่ำนะครับมา50ชุดสุดท้ายนะครับ ต่อไปชุดที่10นะครับหลวงพ่อเงินปืนแตกนะพี่นะนี่ชุดนี้นะครับชุดที่10นะครับหลวงพ่อเงินปืนแตกนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับชุดนี้ชุดที่10ต่อไปนะครับ ชุดที่11นะครับ สมเด็จนะครับชุดนี้ชุดที่11นะครับชุดพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่11ต่อไปนะครับ ชุดที่12นะครับเป็นชุดพระกุนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่12นะครับ เป็นชุดพระกุเลยนะพี่นะนี่นะครับชุดนี้ชุดที่12นี่นะครับ ต่อไปครับ ชุดนี้นะครับชุดที่13นะครับชุดหลวงพ่อเงินนะครับนี่เลยชุดนี้ชุดที่13นะครับชุดหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่14ก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับใกล้เงินกับเนื้อทองแดงนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่14นะครับชุดนี้ชุดที่14ไปกันต่อนะครับชุดที่15นะครับชุดพระกุนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่15เป็นชุดพระกุนะพี่นะ ไปชุดต่อไปชุดนี้ชุดที่16นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่16นะครับ นี่นะครับเหรียญนะครับพ่อกันกับแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะชุดนี้ชุดที่16ชุดต่อไปนะครับชุดนี้นะครับชุดที่17นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นิยมนะครับแต่งกับไม่แต่งนะครับชุดนี้ชุดที่17นะครับชุดนี้นะครับชุดที่17ชุดต่อไปนะครับชุดที่18นะครับสมเด็จนะครับนี่เลยชุดนี้ชุดที่18นะครับชุดพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่19นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่19นะครับ นี่นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่19นะครับหลวงพ่อปาน ต่อไปครับชุดนี้ชุดที่20นะครับพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับพระเปิมเนื้อชินเงินกับพระล่วงเนื้อชินเงินนะพี่นะชุดนี้ชุดที่20นะครับ ไปกันต่อนะครับกับชุดที่21นะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่21นะพี่นะชุดนี้ชุดที่21ต่อไปครับ ชุดนี้ชุดที่22นะครับหลวงปู่ศรีเนื้อทองแดงกับกระไหลเงินนะครับวันนี้ก็อีก6วันก็เจอกันต่อนะครับเราก็เจอกันทุกวันหวยออกนะครับ เราก็จะมีโปรอีกทีก็วันหวยออกนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่22นะครับนี่นะครับ ไป ชุดต่อไปครับชุดนี้ชุดที่23นะครับจะเป็นหลวงพ่ออีกับหลวงปู่ไข่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่23 ต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่24นะครับสมเด็จนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่24นะครับพระสมเด็จนะครับ ไปกันต่อนะครับกับชุดที่25นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่25นะครับชุดหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ชุดต่อไปชุดนี้ชุดที่26นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญเล็กกับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ ชุดนี้ชุดที่26นะพี่นะ ต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่27ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับชุดที่27จะเป็นชุดพระหลวงปู่ทิมนะพี่นะชุดนี้นะครับชุดที่27ต่อไปนะครับชุดที่28นะครับนี่เลยนี่พระกุนะครับชุดนี้ชุดที่28นะครับ ชุดต่อไปครับชุดนี้ชุดที่29นะครับนี่นะครับเหรียญนะครับ หลวงพ่อสงฆ์กับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับชุดนี้ชุดที่29ไปกันต่อนะครับกับชุดที่30นะครับนี่นะครับพระสมเด็จนะครับชุดนี้ชุดที่30นะพี่นะ ชุดละ100บาทเท่านั้นนะครับโปรดีนะครับวันที่10เดือน10รอบค่ำนี้นะครับช้าอดหมดนะครับ50ชุดสุดท้ายนะครับไปกันต่อนะครับกับชุดที่31นะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับ ชุดนี้ชุดที่31นะครับ มาชมชุดต่อไปกันนะครับชุดที่32นะครับสมเด็จนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่32นะครับเป็นชุดพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่33นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่33นะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่34นะครับหลวงปู่สุขกับเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่34นะครับหลวงปู่สุขกับหลวงปู่หมุนนะครับ ไปกันต่อนะครับมาชุดที่35นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับชุดนี้นะครับชุดที่35นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ไปกันต่อนะครับกับชุดที่36นะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่36นะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่37นะครับนี่นะครับสมเด็จนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่37นะพี่นะ ไปกันต่อนะครับ ชุดที่38ก็จะเป็นเหรียญ โชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญกระไหลทองเหรียญเล็กนะครับโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับชุดนี้ชุดที่38ต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่39นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่39นะครับ นี่นะครับพระกุนะพี่นะ ไปกันต่อกับชุดที่40นะครับนี่เลยหลวงพ่อคูณกับแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับชุดนี้ชุดที่40นะครับ ไปกันต่อนะครับ41นะครับสมเด็จต่อเลยนะพี่นะชุดนี้ชุดที่41นะครับพระสมเด็จนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่42นะครับหลวงพ่อไปกับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่42นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่43นะครับนี่นะครับพระกุแล้วก็นางกวักนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่43นะครับ ไปกันต่อนะครับกับชุดที่44นะครับ25ศตวรรษกับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่44ชุดต่อไปนะครับชุดที่45นะครับนี่เลยพระผงสุพรรณนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่45นะครับชุดพระผงสุพรรณเนื้อสีดำนะครับ ต่อไปนะครับชุดต่อไปชุดนี้ชุดที่46นะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่46นะครับชุดนี้ชุดที่46ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่47นะครับนี่นะครับซุ้มกอนะครับนี่ชุดนี้ชุดที่47นะครับชุดพระซุ้มกอนะพี่นะ ต่อไปครับชุดที่ 48 นะครับ หลวงพ่อมุ้ยกับหลวง พ่อแช่มวัดฉลองนะครับชุดนี้นะครับชุดที่ 48 ชุดต่อไปนี้ชุดที่ 49 นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 49 นะครับดูเอาเลยนะพี่นะ ต่อไปนะครับชุดนี้ชุดสุดท้ายของค่ำคืนนี้ชุดที่ 50 นะครับนี่นะครับสมเด็จนะครับอันนี้หลวงพ่อกวยนะครับอันนี้สมเด็จบางขุนพรหมนี้ฐานแซมนะครับชุดละ100 บาทนะครับโปรดีวันที่ 10 เดือน 10 แบบนี้นะครับ ลูกค้าใหม่โอนเลยไม่มีจองนะครับ 0966614848 นะครับสวัสดีครับ